คุณผู้ชมกำลังอยู่กับตอบโจทย์ข่าวค่ะสำหรับทหารที่ลงพื้นที่ใน 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้ใน 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้ก็ต้องเร่งทำงานการเมืองด้วยนะคะเพื่อทำงานร่วมกับชุมชนค่ะโดยเฉพาะที่หมู่บ้านซือเลาะจังหวัดนราธิวาสทหารก็ได้ทำงานร่วมกับชุมชนเป็นผลสำเร็จนะคะเปลี่ยนพลิกสถานการณ์จากหมู่บ้านนี้ที่เคยได้ชื่อว่าเป็นหมู่บ้านจัดตั้งเกรด A ของกลุ่มก่อความไม่สงบที่ได้ใช้พื้นที่หมู่บ้านเป็นสถานที่ประชุมและวางแผนด้วยติดตามรายงานจากคุณเสริมสุขกสิติประดิษฐ์ค่ะ
จากเอกสารข่าวกองทัพภาคที่ 4 เขียนโดยพันเอกชัชพลสว่างโชติหรือผู้พันแพะ ผู้อำนวยการกองงานมวลชนระบุว่า บ้านซือเลาะตำบลเลียงอำเภอลือเสาะจังหวัดนราธิวาส เป็นหมู่บ้านที่ถูกจัดตั้งระหว่างปี 2549 ถึง 2550 มีความเข้มแข็งในระดับเกรด A ถูกใช้เป็นที่ประชุมวางแผนสั่งการ และใช้เป็นสถานที่ฝึกการใช้อาวุธให้กลุ่ม RKK ในพื้นที่ โดยมีการนำหมู่บ้านส่วนหนึ่งเข้าร่วมในการเคลื่อนไหว ในช่วงปลายปี 2550 ได้เกิดการปะทะต่อสู้ในหมู่บ้านหลังเหตุการณ์เผาโรงเรียน เป็นเหตุให้ทหารเข้าควบคุมตัวชาวบ้านส่วนหนึ่ง ที่ต้องสงสัยร่วมก่อเหตุร้าย ผู้นำศาสนาที่ถูกควบคุมตัวในช่วงดังกล่าวยอมรับว่า มีความหวาดระแวงต่อกันอย่างมากในช่วงก่อนหน้านี้ ระหว่างเจ้าหน้าที่ทหารและชาวบ้าน และเห็นว่าผู้พันแพะ เป็นตัวเชื่อมสำคัญที่ช่วยคลี่คลายสถานการณ์ในพื้นที่
ก่อนผู้พันแพะนี้ เรารู้สึกว่าเราอยู่ในมืด มืด
เราอยู่ในมืด
อยู่ในที่มืด
มืด
เพราะว่า
เวลาเจ้าหน้าที่มานี่ พบไม่ได้นะกลัวก็จะจับเรา เจ้าหน้าที่ ของก่อนๆไม่ใช่มาแบบเจ้าหน้าที่ ข้างหลังไม่ใช่ มาก็บางทีก็ ไม่ได้จับเลย
เพราะที่ผ่านมามันมีความหวาดระแวง
หวาดระแวง
เพราะว่า
เพราะว่าเราไม่ได้เข้าใจกัน ไม่ได้เข้าด้วยกัน เดี๋ยวนี้ก็ไม่แล้ว ก็เจ้าหน้าที่มาก็สบายไม่ต้องเป็นห่วง
มีความเข้าใจกันมากขึ้น
ครับครับมากขึ้นมากขึ้น
พูดถึงผู้พันแพะหน่อยผู้พันแพะเป็นคนยังไง
ผู้แพะผู้นำในท้องถิ่นเนี่ยนี่ในสเลาะเนี่ยเมื่อก่อนคนสเลาะก็ไม่เมื่อเชื่อใจคนเนี่ย เร็วนี้ก็เชื่อใจมัดขึ้นมาขึ้นกับผู้ชายแปะดี แต่เชื่อใจ 100%แน่นอน
รู้จักผู้พันแพะนานยัง
นานแล้ว ปี51
แล้วผู้พันแพะนี่เป็นคนที่เปลี่ยนสถานการณ์ในหมู่บ้านนะ
เปลี่ยนดีขึ้นเลยขึ้นไม่มีคนที่อะไร
เปลี่ยนยังไง
คนนอกพื้นที่ก็ไม่มีไม่เข้ามา
แล้วถ้ามีคนนอกพื้นที่มาเพื่อจะมาสร้างสถานการณ์ในหมู่บ้านอีกเนี่ยชาวบ้านจะช่วยกันยังไง
ช่วยกันดูแลเป็นหูเป็นตากัน
ผู้พันแพะกล่าวกับไทย PBS ถึงการทำงานในพื้นที่ว่า นอกจากการช่วยเหลือให้ความเป็นธรรมกับชาวบ้าน กรณีที่ถูกต้องสงสัยว่าร่วมก่อเหตุไม่สงบ ยังได้ใช้หลักการทางศาสนาเข้าพูดคุยทำความเข้าใจเพื่อให้เห็นว่าการใช้ความรุนแรงทำร้ายผู้อื่น ไม่ใช่แนวทางของอัลเลาะห์
สิ่งที่เขาทำลงไปเนี่ย มันผิดหลักศาสนาโดยสิ้นเชิง มันไม่ใช่สงครามญิฮาดอย่างที่เขาเข้าใจ แทนที่พวกเขาเนี่ยจะได้ขึ้นสวรรค์ ตามที่เขากล่าวอ้างกันพวกเขาเนี่ยเขาเข้าใจว่าเขาตกนรก จากการดูอาจากการบรรยายธรรมของพวกดะวะด้วยกันเนี่ย เขาบรรยาย ความจริงให้ปรากฏเนี่ย เขานั่งร้องไห้ฮะเขานั่งร้องไห้เขาเสียใจมากๆเลย อันนี้คือแบบ ผมก็เข้าใจแล้วก็รู้ณเวลานั้นเลยว่า อัลเลาะห์ได้เปลี่ยนใจพวกเขาแล้ว
ผู้พันแพะเสริมต่อว่าสิ่งที่ดำเนินการอยู่เป็นไปตามนโยบายสานใจสู่สันติ ของแม่ทัพภาคที่ 4 พลโทอุดมชัยธรรมสาโลรัตน์ ที่เปิดโอกาสให้ประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ความไม่สงบ สามารถเดินทางกลับมาอยู่อาศัยในภูมิลำเนาได้อย่างสันติสุข รวมถึงการดำเนินการของกองทัพ เพื่อขจัดเงื่อนไขสงครามในพื้นที่ เสริมสุขสิทธิประดิษฐ์ไทย PBS รายงาน